แกงผักหวานครับผม ใส่ปลาย่างใส่เห็ดครับผม ตั้งน้ำมือห่อนครับผม ใส่ปลาย่างลงไปครับผม เอาปลาย่างลงไปต้มครับผม หรือแถวบ้านผมเรียกว่าปลาแห้งครับผม ต้มมือสุกครับผม เก็บน้ำต้มปลาเอาไว้ครับผม นำปลามาแกะเอาแต่เนื้อครับผม แกะเอาแต่เนื้อปลาครับผม ปลาที่เราต้มไว้นะครับผม มาตำเครื่องกันเลยครับผม เครื่องแกงครับผม ใส่เกลือลงไปครับผม เล็กน้อยครับผม ตามด้วยกะปิครับผม เล็กน้อยครับผม ตามความชอบเลยครับผม ตามด้วยพริก พริกสดครับผม ข่าหอม กระเทียมตะไคร้ครับผม โขลกรวมกันครับผม โขลกละเอียดหรือพอหยาบก็ได้ครับผม น้ำต้มปลาของเราครับผม ใส่เครื่องแกงลงไปครับผม ตามด้วยน้ำล้างครกครับผม ล้ำกว่าผงชูรสกับน้ำล้างครกนะครับผม ตั้งน้ำมือร้อนฮือเดือดครับผม ตามด้วยเห็ดครับผม เห็ดแบบไหนก็ได้ครับผม แล้วแต่ความชอบครับผม ชอบแบบไหนใส่แบบนั้นครับผม แกงหรือต้มเห็ดให้สุกครับผม เห็ดสุกกะตามด้วยเนื้อปลาครับผม เนื้อปลาย่างที่เราไปต้มครับผม ใส่ลงไปครับผม คนให้เข้ากันครับผม ขั้นตอนต่อไปตามด้วยผักหวานครับผม เด็ดเอาแต่ยอดครับผม ยอดอ่อนครับผม คนให้เข้ากันครับผม สีสันสดใสมากครับผม หอมๆครับผม หอมน้ำต้มปลาครับผม หอมผักหวานครับผม ปรุงรสครับผม ปลาล่าครับผม น้ำปลาร้าครับผม ใส่สองทัพพีครับผม แล้วแต่ความชอบครับผม ตามด้วยรสดีครับผม นิดหน่อยครับผม ผงนัวครับผม หรือว่าชูรสครับผม คนให้เข้ากันเลยครับผม หอมมากๆครับผม กลิ่นอุ่นๆร้อนๆนี่อร่อยมากครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ตักใส่ถ้วยแล้วครับผม พร้อมเสิร์ฟครับผม อร่อยหวาน หอมน้ำต้มปลาย่างครับผม